ดีค่ะทุกคน หลังจากมาถึงญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องกักตัวครบให้ครบ สิบสี่ วันนะคะ วันนี้ก็ได้ไปโรงพยาบาลเพื่อจะไปตรวจโควิด หลังจากกักตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว ผลออกมาก็คือ คือ ก็คือ negative ไม่ติดโควิดนะคะ ยังไงก็ตาม ทุกคนที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ หมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ใช้บ่อยๆนะคะ เวลาออกไปข้างนอก คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับว่ากักตัว สิบสี่ วันเนี่ยทำอะไรบ้าง มันน่าเบื่อไหมน่า มันทนไหวไหมนะคะ ก็ไปติดตามดูนะคะ ส่วนคลิปหน้า จะทำอะไรที่ไหน ไปกับใคร กินอะไร เที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ยังไงก็ไปดูกันกันนะคะ สิบสี่ วันทำอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ